แกรนด์ แคนยอนความมหัศจรรย์ทางธรรมชาติเพียงแห่งเดียวในโลก ซึ่งตั้งตระหง่านอยู่ในอุทยานแห่งชาติเยลโลสโตนมลรัฐแอริโซนา ประเทศสหรัฐอเมริกา คือสถานที่ท่องเที่ยวที่ถูกจัดให้เป็นสถานที่ที่หลายคนต้องการไปเยี่ยมชมสักครั้งก่อนเสียชีวิต ความสวยงามของภูมิประเทศ และภาพบรรยากาศที่หาชมได้ยาก ทำให้สถานที่แห่งนี้เป็นที่รองรับนักท่องเที่ยวหลายล้านคนต่อปีเลยล่ะค่ะ นักท่องเที่ยวที่เดินทางมาเยือนแกรนด์ แคนยอนนั้นต่างก็มีกิจกรรมที่แตกต่างกันออกไป ไม่ว่าจะเป็นการล่องเรือชมทัศนียภาพอันสวยงามในแม่น้ำโคโลราโด การปั่นจักรยานไปตามเส้นทางสำหรับนักปั่น และการเดินเท้าสำรวจเส้นทางทางธรรมชาติ แต่สิ่งที่ดูเหมือนจะเป็นไฮไลท์สำคัญที่นักท่องเที่ยวที่มาเยือนแกรนด์ แคนยอนทุกคนพลาดไม่ได้ ก็คือการไปยืนเก็บภาพและชื่นชมความสวยงามของแกรนด์ แคนยอน บนสะพานพื้นกระจกรูปทรงตัวยูที่มีชื่อว่าสกายวอล์คค่ะ สกายวอล์กตั้งอยู่ริมหน้าผาทางด้านทิศตะวันตกของแกรนด์ แคนยอน มีความสูง สองร้อยสิบเก้า เมตรจากพื้นดิน และได้รับการขนานนามว่าเป็นสะพานพื้นกระจกที่มีความสูงที่สุดในโลก ซึ่งนักท่องเที่ยวที่มาเยือนสะพานแห่งนี้ต้องสวมรองเท้าที่ทางเจ้าหน้าที่จัดเตรียมเอาไว้ให้เท่านั้น เพื่อป้องกันพื้นกระจกเป็นรอย นอกจากนี้พวกเขายังต้องปฏิบัติตามข้อห้ามต่างๆอย่างเคร่งครัด ตามมาตรการรักษาความปลอดภัยเบื้องต้น โดยสถาปนิกผู้ออกแบบสกายวอล์กนั้นได้ออกแบบมาให้สะพานพื้นกระจกแห่งนี้ สามารถรองรับแรงสั่นสะเทือนของแผ่นดินไหวได้มากถึง แปด ริกเตอร์ และสามารถทนต่อแรงลม และพายุรุนแรงได้ สำหรับค่าเข้าชมสกายวอล์กแห่งนี้อยู่ที่คนละ หกสิบ ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย บาท ซึ่งราคาดังกล่าวนะคะ ยังไม่รวมค่าใช้จ่ายพิเศษอื่นๆ เช่นค่าขี่ม้าเพื่อชมทัศนียภาพรอบๆสกายวอล์ก ค่าล่องเรือในแม่น้ำโคโลราโด รวมถึงค่าที่จอดรถสำหรับผู้ที่ขับรถมาเองค่ะ ทางนี้แกรนด์ แคนยอนเป็นสิ่งมหัศจรรย์ทางธรรมชาติที่เกิดขึ้นจากการยกตัวสูงขึ้นของเปลือกโลก เนื่องมาจากแรงกดดันและความร้อนอันมหาศาลภายใต้พื้นโลก ทำให้เกิดการเปลี่ยนรูปและกลายเป็นแนวหน้าผากว้างใหญ่ ซึ่งการยกตัวของแผ่นดินทำให้ทางที่แม่น้ำโคโลราโดไหลผ่านลาดชันขึ้น และทำให้น้ำไหลแรงมากขึ้น พัดเอาทรายและตะกอนไปตามน้ำ และเกิดการกัดเซาะลึกลงไปทีละน้อยในเปลือกโลกการสึกกร่อนพังทลายของหิน บวกกับแรงลมและแสงแดดที่เกิดขึ้นต่อเนื่องมานานหลายล้านปี ทำให้เกิดแกรนด์ แคนยอนที่ทุกคนเห็นอยู่ในปัจจุบันนี้ค่ะ พื้นที่ในแกรนด์ แคนยอนนั้นแบ่งออกเป็นสองตอนด้วยกัน ได้แก่ขอบผาทางด้านเหนือและขอบผาด้านใต้ โดยมีหุบเขาตัววีที่ถูกกัดเซาะด้วยแม่น้ำคั่นระหว่างกลาง ซึ่งแกรนด์ แคนยอนฝั่งเหนือหรือ North Rim สูงประมาณ สองพันห้าร้อย เมตร เหนือระดับน้ำทะเล โดยความสูงระดับนี้ทำให้ขอบผาด้านเหนือมีสภาพอากาศแตกต่างกันอย่างมาก เมื่อถึงฤดูหนาวหิมะจะตกหนักจนไม่สามารถเดินทางเข้าไปได้ ดังนั้นนักท่องเที่ยวจะนิยมมาเยี่ยมชมแกรนด์ แคนยอนฝั่งเหนือนี้ในฤดูร้อน ก็คือช่วงเดือนพฤษภาคมไปจนถึงเดือนตุลาคมค่ะ ส่วนแกรนด์ แคนยอนทางฝั่งใต้นะคะที่เรียกว่า South Rim สูงประมาณ สองพัน เมตร ทางฝั่งนี้จะเปิดรับนักท่องเที่ยวตลอดทั้งปี และสามารถเดินทางได้สะดวกจากลาสเวกัสมลรัฐเนวาดา นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่จึงชมแกรนด์ แคนยอนจากฝั่งใต้มากกว่า สำหรับวิวทิวทัศน์ทางฝั่งนี้เบื้องล่างจะเห็นแม่น้ำโคโลราโด ส่วนด้านบนสร้างเป็นอาคารพิพิธภัณฑ์ตามแบบของพวกชนพื้นเมืองเดิม ที่เคยอาศัยอยู่ในบริเวณนี้มาก่อนค่ะ